เอาจริงอ่ะไม่เคยเห็นพี่เชอเป็นแบบนี้กับใคร
น้องเชอจะเป็นเด็กดีของพี่แก้วอะ
ก่อนจะเข้าคลิปอยากจะแนะนำกฎของ shipper ที่ดีให้ฟังสักนิดหนึ่ง 1. ship ในพื้นที่ของตัวเอง รูปหรือข้อความ ship ไม่ควรเม้น ติดแท็ก direct หรือ flood ข้อความในไลฟ์หาไอดอลโดยตรง โมเมนต์หายขึ้นมา ไม่รู้ด้วยนะแก 2. ทุกคนมีสิทธิ์ ship คู่ไหนก็ได้ ship คนละคู่ก็เป็นเพื่อนกันได้ อย่าทะเลาะกัน 3. ถ้าอินไม่ไหวแล้วไม่รู้จะบอกใคร เม้นมาหวีดพร้อมกับพวกเราก็ได้ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วใน channel meenisery ในรายการ IDOL TV วันนี้เรามาอยู่กันอีกแล้วกับ ชิปเปอร์รวมตัว ซึ่งคู่ที่เราจะ react วันนี้ก็คือคู่เฌอแก้ว คู่นี้นี่แรงจริงๆนะแรงไม่มีตกเลย ตอนที่น้องมีนอะไปจับมือพี่เชอใช่ป่ะแล้วแบบพี่ที่แถวเขาแอบกระซิบมาเขาบอกว่าเฌอแก้วเรียวมากน้องมีนโอ้เฮ้ยไม่ได้แล้วมันมีอะไรมากกว่านั้น
เพราะว่าตอนแรกที่เราดูเฌอแก้วไปแล้วใช่ปะก็รู้สึกว่าเอ้ยเรียวนะ
น่ารัก หลายคนเรียกร้องกันมานะคะ ก็เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
I wanna be a weekend lover. Yeah, I'ma be the best damn lover you got. I wanna mess up your covers.
พบกับคอนเสิร์ต First Together คอนเสิร์ตครบเลยเหรอครบเลยเหรอ
ครบแล้วห้ามเลิกนะ
มุ่งสู่เวทีดาราจากคอนโดกันดีกว่า
Time to shine, now show me what you can do.
ดมน้ำหอม
We were dancing in the dark. With every move I make,
อีกรอบสิ
The way
เอ๊ะอยากดมน้ำหอมหรือยังไงก่อน หรืออยากใกล้ๆพี่เชอคะ
With every breath we take, you're falling. I ain't got no time
พิงขาแล้วเนี่ย
but baby I don't want to lead you on. Not looking for something steady, not ready for that. I'm the best thing that has ever happened to you. Here's your time to shine, now show me what you can do. Make a move. The way my hands feel on your body, the way we're dancing in the dark. With every move I make, you're falling. The way my lips feel on your
พี่แก้วเขินแล้วค่ะ
The way we're moving in the dark. With every breath we take, you're falling. With every breath that we're taking, with every step you're falling.
รู้จักจริงนะ
ตอนแรกจะตอบจาจำเมียเหมือนกันแต่ว่า
พี่แก้วบอกว่าเห็นเป็นวุ้นเส้นขึ้นมา พี่แก้วพูดจำได้
แก้ว
แก้ว
แล้ว
เธอคือผู้ที่ไม่มีอิสรภาพในป่า
งอนเห แล้วนะ
Here's your time to shine. Now show me what you can do. Make a move. The way my hands feel on your body, the way we're dancing in the dark.
ท่าพี่เชอร์คือแมนมาก
จริง
ท่านั่งแมนมากค่ะ
แต่เชอก็นั่งแบบนี้มาตั้งแบบตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ววะ
นั่งตรงแหละ
เรียกเชอเป็นพี่แก้ว เขินนะพี่แก้วดูเขินนะ
เราแซวเฌอแก้วเลยนะ
เออไม่พอแซวเฌอแก้วแล้วเขินด้วยนะเขินหนักด้วยเมื่อกี้
เลยนะคะ เมื่อก่อนหรือเปล่าคะ พี่ก้าพี่อะไรวะ
มีแต่คนเรียกผิดอ่ะ
เรียกว่าใครนะเรียกพี่แก้ว
พี่เชอ
แก้วอะไรนะคะ
แคบเชอร์กินแคบหมูไหมคะ
ได้ค่ะ
ทำไมคนชอบเรียก
เรียกสลับกันนะ
คนแรกมันก็เบาหน่อย
เฮ้ยไม่ได้
คนต่อไปก็ถือว่าทำเพื่อพี่
เฮ้ย
ว้าวว่าไป
อ๋อพี่อยากทำเพื่อน้องใหญ่ๆไว้ก่อน เป็นเลิกดี
ได้สิคะ เพื่อเชอพี่ทำได้ เพื่อเชอพี่ทำได้
โอ้ยรู้เลย shipper เรือนไหนอยู่เยอะอะเฌอแก้วมาแล้วเฮ้
เรียบร้อย
เย้
ship แรงมาก
ครบแล้วพี่เชอร์ครบแล้วพี่ยาม
น้องแบมมาก
ทำไมเหงาหงอยขนาดนั้นล่ะทำไมเขาสดใสอยู่คนเดียวเลย ไปกินอะไรมาหรือเปล่าพี่เชอร์
วันเกิดพี่แก้วไง เล่นกับเราหน่อยสิไม่เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันเร็ว
เกิดไหมพี่เชอ ไม่มีคนเล่นด้วย
อ๋อ วันนี้เป็นวันเกิดพี่แก้วพี่เชอก็เลยดีดกว่าปกตินี่เอง
อ๋อ
ทำไมนะทำไมต้องเป็นเฉพาะวันเกิดพี่แก้วด้วย
เป็นเด็กดีไง
เฮ้ย
ว่าถ้าได้ไปถ่ายรูป
เป็นเด็กดีของพี่แก้ว
จะพาพี่แก้วไปถ่ายที่ไหน แล้วก็อยากให้ทุกคน sample ท่า pose ที่จะถ่ายกับพี่แก้วให้หน่อยค่ะ
งั้นก็ต้องหันมาด้านนี้ค่ะ
พี่เชอร์พี่เชอร์เลยพี่เชอร์ชอบถ่ายรูปนี่
เดี๋ยวนะโยนกันอย่างนี้เลยเหรอพระสงฆ์นิกรวันนี้เยอะ พระสงฆ์นิกรประเทศ เฌอแก้วเยอะวันนี้
อุ้ย
ขอบคุณที่ประเทศนี้มีเฌอแก้ว ยังไงคะ ถ้าถ่ายเหรอ ไปทะเลแล้วกันเพราะอะไรคะ
ชอบทะเลบ้านพี่แก้วอยู่ให้ทะเลด้วย
รู้ด้วย
ชมเก่งมากเธอไม่รู้เลย
ท่าโพสค่ะท่าโพส
ท่าโพสเหรอให้พี่แก้วโพสค่ะเราเป็นคนถ่าย
แล้วถ้ามันต้องมีท่าคู่กันนะพี่
เราก็ชงเก่งเนาะ
ไม่แล้วพี่แก้ว
แข็ง
พี่แก้วลง
พี่เชอจะยืนที่ใช่
เสาหิน
จะเป็น
เสาหินเหรอ พี่เชอเอ้ยพี่เชอทำท่าไหนอะ หนูเชื่อป่ะว่าพี่แก้วทำท่า
รู้ใจมาก
พระสงฆ์นิกรฮะรับน้องวีเพิ่มเข้าไปในหมู่บ้านด้วยคน
ค่ะเป็นหนึ่งในที่ดีใจที่ประเทศเรามีเฌอแก้ว
ใครคิดว่าตัวเองมีท่าโพสที่แซ่บที่สุดกับพี่แก้ว
โอ้โห แซ่บ
วีเลยเราว่าต้องถามวีแล้วคนนี้
หรือว่าเล็กแต่แซ่บ อ่ะเล็กแต่แซ่บเป็นพี่แก้วแล้ววีเป็นวีไหนโพสท่ากับพี่แก้วสิอ้าวตัวจริงมาเร็ว
เร็วขึ้นมาเลย
มีคนมา
ไม่เอาตัวจริงขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยพี่แก้วพี่แก้วมาเลย
ไม่เอาตัวจริง
พี่แก้วพี่แก้ว
รอดตัวไป
รับชมซะหน่อย
อ่ะ
พี่แก้วเชิญทางนี้เลยค่ะเชิญ center เลยค่ะ
ตรงกลางพี่ตรงกลางพี่ยืนเฉยๆตรงกลาง
อันนี้คำถามว่าอะไรนะ
ไม่รู้ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ยืนก่อนพี่ยืนก่อน
พี่ยืนก่อน
ไม่รู้
เดี๋ยวนี้กล้าหาญ
Happy Birthday นี่ไงเค้กของเธอปักเทียนวันเกิดโอ้โอ้นี่มันที่ต้องการ
มาแล้ว
มันมีป้ายชูป้ายขึ้นมาเลยนะคะ ดูก่อนใครเป็นคนถือเค้กขึ้นมา
ใครถือ
ดูหน่อยสิ
เฮ้ย
เมื่อไหร่จะว้าย แต่อันเล็กไม่
มา
หวานมาก
อธิษฐานเลยค่ะ
ขอให้
เทียนเทียนล้มเทียนล้ม
เอาเค้กไหมแน่
เอาแล้วเดี๋ยว theater ไม่เด้อ
เค้กไม่ไหม้เราเนี่ย
เราไม่ก่อนคนแรกเลย
งั้นรีบเป่าเลยนะคะ
เย้
ขอบคุณค่ะ
เรามีถ่ายรูปเก็บเค้กเก็บเค้กยังครับ
เก็บเค้กก่อนใช่ไหม
เก็บเค้กก่อนให้พี่แก้วพูดขอบคุณสั้นๆ นิดนึง
สั้น
เฮ้ย
อะไรอะ
The way my hands feel on your body, the way we're dancing in the dark. With every move I make, you're falling. The way my lips feel on your body, the way we're moving in the dark. With every breath we take, you're falling. I ain't got no time for romance, but baby, I don't want to lead you on. Not looking.
Looking for something steady, not ready for that. I'm the best thing that has ever happened to you.
เขิน
Here's your time to shine, now show me what you can do. Make a move. The way my hands feel on your body, the way we're dancing in the dark. With every move I make, you're falling.
พี่แก้วเขินอ่ะ
The way my lips feel on your body, the way we're moving in the dark.
พี่แก้วอาการ ออกเยอะอยู่นะ
With every breath we take, you're falling.
พี่แก้วดูเขินมากแล้วไม่เชื่อเป็นเสาหิน
เนี่ยเป็นเด็กดีของพี่แก้วอี
พี่เชอแบบเก่งมากอ่ะ ไม่กล้าเล่นอะไรเลยแบบ เกรง
เป็นน้อนเชอของพี่แก้วอะ
พี่คนโตชื่อแก้วแก้วชอบเล่นเปียโนเป็นพี่สาวคนโตชอบเล่นเปียโนใช้โยโฮฮิวอะไรใช่ไหม ขอบคุณค่ะ คุณปันมีความจ้าบใช่คุณปันก็บอกพี่เชอพี่ปอนเรียนเสียงด้วยนะหนู ยากอยู่นะแก้วพี่แก้วก็เลยตอนนั้นนะ พี่คนโตชื่อแก้วแก้วชอบเล่นเปียโน เป็นพี่สาวคนโตชอบเล่นเปียโนใช้โยโฮฮิวอะไรอย่างเงี้ย พยายามเสียงเซ็กซี่เซ็กซี่แหบๆหรือเปล่านะสไตล์แก้วอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยเชอลองให้ฟังหน่อยดิ
อะไรเหรอ พี่คนโตชื่อแก้ว
เอาเสียงพี่เสียงพี่
โอ้โหยังไงอะ
เราเพิ่ม option ไปในเพลง
ได้ข่าวว่าเรียนเสียงไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะเราเพิ่ม option
ขอฟังเป็นบุญหูสักหน่อย
เอาจริงเหรอพี่
พี่คนโตชื่อแก้วแก้วชอบเล่นเปียโนเป็นพี่สาวคนโตชอบเล่นเปียโนใช่โย
Step you're falling in love.
แล้วก็จุดไฟค่ะพี่แก้ว
โอ้ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะมีประโยชน์มากๆช่วยจุดไฟ
พี่แก้วเป่าน่ะ
ขอบคุณค่ะ
ปวดกรามยังยิ้มทั้งคลิปเลย
เรียวไปไหนเรียวไปไหนอะทุกคนในวงคือชงเก่งมากชงหนักมากด้วย
ประสบนิกร ประเทศเฌอแก้วนี่คือเยอะมากนะ
แล้วคือคำศัพท์มาเต็มตอนนั้นพี่ๆก็เมาให้น้องวินฟังตอนน้องวินไปงานจับมือพี่เชอร์เฮ้ยทำไมปันรู้ศัพท์เราเยอะจังเลยอะ
ปันตาม
พูดว่าเสาหินอะ
สองเยอะ
ประสบนิกรขอบคุณประเทศนี้ที่มีเฌอแก้ว
เฮ้ย เป็นหนึ่งในประสบนิกรแล้วล่ะฉันว่า ถ้าขนาดนี้นะคือตอนพูดมาแล้วก็แบบเราก็เอ๊ะนิดนึงแบบเอ๊ะน้องส่องเยอะนะคะ
คือแบบรู้ทุกอย่างอะ
วีก็ไม่ต่างกัน
วีก็รู้เยอะมากแบบเอ้ย
วีเนี่ยเข้าแล้วล่ะดูจากที่ชงวีเข้าแล้วล่ะประสบนิกรแน่
ๆแล้ววีมาอยู่ในหมู่บ้านด้วยนะมาเลยจ้ามาเลยจ้าพี่ทุกคนนี่แบบอาแขนรับแล้วนะคือมันดีงามจริงๆ theater วันเกิดพี่แก้วคือพี่แก้วคงมีความสุขอะเนาะ
เพราะว่าพี่เชอก็คือเอาเค้กยื่นมาให้เลยมีการบีบด้วยนะเพราะอะไรน้องเชอจะเป็นเด็กดีของพี่แก้วอะ
เอาจริงอ่ะไม่เคยเห็นพี่เชอเป็นแบบนี้กับใครก็พี่แก้วคนเดียว
จะดูแบบมีความแบบเกรงๆแปลก
ๆเขินแต่เก็บอาการแบบก็เลยแบบทำตัวแบบแต่ความจริงแบบเก่งอยู่ดู
พี่แก้วอ่ะพอแซวเรื่องเฌอแก้วก็คือเขินแบบ
<laughs> พี่แก้วเขินหนักเขินม้วนจนแบบ
เก็บอาการไม่ได้
พี่แก้วนี่ดูอาการง่ายสุดแต่พี่เชอนี่ก็ต้องสังเกตดีๆเพราะว่าเขาจะมีความเสาหินนะเสาหินนะ
<laughs> มีความสุขอะรายการนี้มีความสุขมากเลย
ยิ่งถ่ายยิ่งดีดเอาจริงๆแล้ว
คลิปก่อนหน้านี้ที่ทุกคนแบบพี่ไปดีดอะไรกันมาทำไมอาการเป็นอะไรขนาดนี้ไม่คือพอเราดูรายการเนี้ย
มันก็จะประมาณนี้ทุกคนมันก็จะแบบยิ่งดูแล้วยิ่งดีดอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเรามีความสุขกับความรักของพวกเขาเอ้ยความรักคือสิ่งสวยงาม อยากรู้ว่าทุกคน <laughs> ดูคลิปนี้แล้วมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างนะคะอยากให้ทำคลิปอะไรก็พิมพ์ชื่อคลิปแล้วก็ตามด้วยลิงก์ส่งไปใน Facebook meenisery หรือไปพูดคุยกับพวกเราใน Line Community ของช่องนะคะในนั้นก็จะมีผสมนิกรและชิปเปอร์มากมายอยู่ในนั้นนะคะเอาเป็นว่าถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะวันนี้ไปกันแล้วค่ะบ๊ายบาย